สวัสดีทุกคนกลับมากับบอสซัมอีกแล้วนะจ๊ะใช่ไง
มันพูดไม่ออก
เป็นไร
ไม่รู้
งงวันนี้เรากลับมา reaction
อีกเช่นเคย
yes
ถึงตาใครเอ่ยรอบนี้
ถึงตาน้องสาวของตึกฟ้า
อ่าฮะ
ไม่ใช่น้องสาว น้องสาวคนกลางของตึกฟ้า
คนกลางอ่า
เออ
นั่นก็คือสาวๆ ITZY
ITZY นั่นเอง
อ่าฮะ
ITZY กลับมากับมินิอัลบั้มที่ห้าที่ชื่อว่า Sneakers ไม่ใช่สิ
Sneaker ไม่ใช่ด้วย Checkmate
กลับมา Checkmate เออ
Sneaker นั่นคือชื่อเพลง title
ใช่
ในจุดนี้เออ
เออ
ก็คือตอนปล่อยรูปคอนเซปต์มาน่ะ
เวอร์ ความ queen ความมงกุฎ
เป็น เอยมิสแกรนด์มิสยูนิเวิร์สตัง
ความ เออ
แต่
แต่แต่
พอปล่อย artwork single มาปุ๊บ งง
ตายก็เลยตายกันไปเลย
งงไปทั้งไทม์ไลน์ว่าอะไรคืออะไร
แล้วหลังจากนั้นก็คือตอกย้ำว่าแนวเพลงตัวเองเป็นยังไง หลังจากที่ปล่อย teaser
แต่การปล่อย มาอีกหนึ่ง
เออ ก็เลยก็คือทำใจกันไปครึ่งโลก
เอาจริงๆอันนี้ก็ยังไม่รู้เลยนะว่าว่าจะมายังไง
แต่ดูจาก
ฉันว่าจะมีความแบบแก่นเฟียวนะ
teaser เออ มันน่าจะเป็นคอนเซ็ปต์ของ ITZY นะแบบ
ฉันขอ
I wanna be me
คิดว่าเป็นแบบองค์หญิงที่แบบ ฉันจะไม่อยู่ในวังอีกต่อไปแล้วฉันจะฉีกกฎ
ใช่
ฉันจะไม่ใส่ส้นสูง ฉันจะใส่ sneaker
เออ ประมาณนั้น
อะไรประมาณนั้น อาจจะไม่จริงก็ได้ ไปดูดีกว่าว่าเป็นยังไงแต่
แต่ ช่อง YouTube เขามี sub แบบห้าสิบกว่าประเทศ
ก็คือแบบครอบคลุม worldwide
เออ
ของจริง
เขาเอาใจแฟนทั่วโลก
แต่เลิศนะจริงๆ มันมีแบบหลายภาษามาก
อืม
อ่ะ ไปพร่ำทำเพลงเราไป reaction กันเลยดีกว่า ถ้าพร้อมแล้ว let's go
Go
นี่ เป็นรองเท้า sneaker นี่ไงส้นสูง
Sneakers เออสีใส่ส้นสูง ใส่หมวก
yeah
อู้ชุดสวยมาก
อู้
อู
องค์หญิงเวอ้ ร์
queen มาก
ชุดดูจินเท่มาก
เออ
อู้
อู
อู้สวยมาก
้ใส่รองสวยมาก
เป็นนางองค์หญิงจริงนะ อุ้ยชุดนี้สวยนะเหมือนชุดเกราะอัศวินน่ะ
เออจริงๆ อู้ เครื่องหัว
ยิ่งกว่า อุ้ยนางนางชื่อ chandelier เลยนะ
สวยมากอ่ะ ชุดเวอร์มาก กินซีนเวอร์
อู้อู้โอเค get นะ ฟันฟันนะ คุณนะครับคุณนะครับ เออ ทีนี้ก็เก๋นะ
เออเหมือนทหาร
มีความทหาร
สวยนะสุชุดสวยชุดสวย
สวยสวย อันนี้คือไปบุกองค์กรเหรอหรือไง
ทำเนียบขาวอย่างนี้หรือเปล่าไม่ใช่
Queens
จีน
of Sneaker เหรอ
ซีนทหารไปรบ
Mission Success
ฉันชอบพีฮุกนะ
อาจารย์ต้องดีนะคือที่ผมยาวแล้วคือแบบสวยนะ
เออ
อู้เป็นช็อปรองเท้าหนึ่ง
ก็มีแบรนด์สักหนึ่งแล้วไหม
อู้
เออชุดดีนะ
ดีนะอุ้ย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 อู้
ก็แบบสนุกสนุกอ่ะ
อืมฉันแอบงงซีจีตรงนี้หน่อยนะแต่ชอบเซตนี้นะสวยมากเอาจริง
เออ เซตพระราชวังเนี่ย
อืมอันนี้มีความย้อนยุคหน่อยๆนะเซตเนี้ยอันนี้มันเป็น future ไงฉันชอบความรองเท้าที่เป็นปูนปั้นอุ้ย
เออ
เออ นางมีความแบบไล่ไล่ลำดับหนึ่ง
คนคิดท่าก็คือ
ไม่เคยซ้ำนะ
เออ
เอาจริงเก๋เวอร์
ไม่ซ้ำชีจะสวมมงกุฎยังไงให้ไม่ซ้ำ
อืม เลิศอ่ะเป็นยังไงบ้าง Sneakers
เรามาพูดถึงที่เรื่องเลยดีกว่ามาพูดถึงเรื่อง
อืม เพลงก่อน
เพลงก่อน
เอาจริงเพลงฟังง่ายนะ
เออ
ย่อยง่ายมาก
จริงตอนแรกบอกเออเอ๊ะ
คือ เออเออแต่คิดว่าจะมันจะเออเออนะ
เออ
แต่ว่าคือเป็นเพลงที่ฟังง่าย
แต่รู้สึกว่ามันเรียบไปฉันว่ากราฟมันเป็นเส้นตรง
เออแอบแอบตรงไปนิดนึงแต่แต่ฉันว่ามันสนุกนะคือนี่มันมันมีความติดหูอยู่นะ
เออ เออมันสนุก จริงๆอะคาดหวังว่าตอนท่อนบริดตอนท่อนบริดคือดีเหมือนแบบกำลังจะส่งแต่เอ้าเป็นท่อนฮุกเหมือนเดิม
จะมีเบรกแดนซ์หรือเปล่า อืม นี่แอบหวังว่าจะมีเบรกแดนซ์สักนิดนึงนะ
เออ
เออ
ก็ไม่มี
ปกติ ITZY ก็เป็นตัวแม่เบรกแดนซ์ไง
เออเรื่องแดนซ์
เรื่องแดนซ์ต่างๆเอ่ยแต่ก็ไม่เห็นมาหลายเพลงแล้วนะ
แต่เป็นเพลงที่สนุกและฟังง่าย
อืมเอาจริงคือเมื่อกี้ไม่ได้อ่านซับด้วย
เออไม่ได้อ่านมาดูแต่เพลงมาดูแต่ชุด
เออ ใช่เพราะมันเป็นชุดก็เลยไม่รู้ว่าความหมายคืออะไร
อ่ะต่อไปมาเรื่อง เอ็ม วี
เอมี่ก็คือเป็นนางมีหลายเซตเหมือนมีสามเซตสามเซตหลักๆก็คือหนึ่งก็คือ
มีประมาณสามเซตเออ พระราชวัง
แวร์ซายหนึ่ง
เออ
อันนั้นสวยเป็นองค์หญิง
สวยมากแล้วก็ชุดสวยมาก
ชุดชุดดีมากตั้งแต่ชุดเปิดเลย
ชุดเยจีก็คือ กินชุดใหญ่ยาวใช่ไหมเออ
เอาชุดใหญ่ชุดใหญ่ใช่ไหม ชุดใหญ่สวยจริงๆนะ
กินซีนมาก
แต่ที่ชอบชุดโดยูจินนะมันมีความแบบเท่อะเออตามสไตล์ชีอะไรอย่างเงี้ยเออและที่เป็นชุดหลักชุดเต้นก็คือชุดที่เป็นเหมือนชุดเกราะหรือเออเงินเงินเอาสีเงินเงินหน่อย
อืม อืมใช่
อันก็มีความเก๋ดีนะเออ
อืม และอีกเซตก็คือเป็นเซต
องค์กร something
เออเป็นแบบ
ชุดเขียวชุดทหารใช่
ทหาร
feel แบบย้อนยุคหน่อยๆนะอืม
ใช่เป็นยุคเหมือนยุคก่อน
เอ้ยอันก็คือเป็นนางซีจี
นาง ทรี ดี
นางเอเลี่ยนต่างๆหนึ่งนางแต่เอย
<laughs> งงไปหมด
อันนั้นแอบงงอยู่ว่าอะไร
เออ
งงอยู่นิดนึง
ยิ่งตัดภาพมาพระราชวังเอ้าเออ
มันค่อนข้างที่จะตัดกันไปหน่อยเออมากไปหน่อยเออในส่วนนี้เออแต่แต่ชอบที่สุดก็คือชอบพระราชวังจริงๆมันดูสวยมากแต่ก็คือชื่อนะ
คอนทราสต์มาก เออ อืม
Sneakers ก็คือมีรองเท้าเต็มไปหมดเลย
อืม
มันมีเซตรองเท้าร้านรองเท้าด้วย
ใช่แต่เป็นไม่ใช่เซตหลักอะไรเท่าไหร่
เอออันนั้นเขาดี แต่ที่ชอบกิมมิคที่อันพระราชวังที่มันเป็นเหมือนรูปปั้นรองเท้าอะสีขาวใหญ่ๆเห็นปะอันนั้นก็คือเก๋ดีเหมือนกันชอบชอบอ่ะต่อไปเรื่องท่าเต้นก็คือมีนะมีให้เห็นนะ
อืม ก็เห็นท่อนฮุกอยู่เยอะแต่รู้สึกว่ารอบนี้คือท่าเต้นไม่ได้ไม่ได้ยากไม่ได้เยอะอะไร
เออ ไม่ ดูเหมือนจะเต้นตามได้อยู่อะอะไรเงี้ยพอดีอีกทีก็คือมาแบบ
ใช่ แรง
แรงมาหนัก
มาสาย performance แน่นแต่รอบนี้น่าจะแบบ
เออเขาแบบ
soft ลง
ซบลงอะไรเงี้ยเออ
อืม ให้ดูเข้าถึงง่าย
แต่ที่ชอบตอนจบจริงๆกิมมิคของเขาตอนจบมัน
จริง มันต้องสวมมงกุฎ
มันเลิศอะ เป็น signature ของ ITZY จริงๆก็คือแบบไล่ไล่ไล่ไป
ใช่ คน choreograph comeback หน้าคือฉันมานั่งปวดหัวละว่าฉันจะสวมมงกุฎยังไง
คิดละ เออจะเอาอยัางไงดีวะอะไรเงี้ยเออแต่เก๋จริงๆเออ
อืมจริงแล้วเรื่องเสื้อผ้าหน้าผมก็คือ
ที่อย่างที่บอกแหละมีหลายชุด
เออ
ซึ่งจริงๆอาเธอชอบชุดไหน
สวยกับทุกชุด ถ้าเป็นชุดเต้นนะ
อืม
ถ้าเป็นชุดที่ใส่เต้นฉันชอบชุดทหารสีเขียว
แต่ฉันชอบชุดชุดเงิน
อืมอืม
อืมแต่ถ้าเป็นใน เอ็ม วี อ่ะฉันชอบชุดเปิด
ฉันชอบเปิดชุดชุดพระราชวัง
อันนั้นคือจึ้งอันนั้นคือจึ้งจริงคือองค์หญิงตัวแม่
จริง แต่อันนั้นคงไม่ได้ใส่เต้นเพราะมันน่าจะเวอร์เกินไป
ก็ จริง ไม่มีใครจะเต้นหรอกเออในชุดนี้อ่ะก็สำหรับสำหรับ
<laughs>
ITZY เป็นไงบ้างภาพรวม
ก็ถือว่ามาแปลก
เอาจริงก็คือ
เป็นแบบใหม่
อือฮึแบบใหม่แบบ
เออ
มีความใสอยู่นะเอาจริง
ใช่มีความ
ฟันฟัน
ฟันขึ้น
มันเหมือนเหมือนดาราดาราช่วงแรกๆแบบไอซี่อะไรอย่างเงี้ยนะ
เออใช่มันมีความเหมือนไอซี่
มันกลับมันกลับไปยุคนั้นนิดนึง
เออแต่ไม่ได้หนักเท่าคือแบบง่ายฟังง่าย
อือฮึ เป็นเพลงที่ฟังง่าย
ย่อยง่ายเข้าถึงผู้คน
หลังๆอืม หลังๆนี้ ITZY รู้สึกว่าทำเพลงฟังง่ายขึ้นนะคือตั้งแต่ Loco มารู้สึกว่ามันไม่ได้ยากแบบเหมือนแบบมาเฟียหรือว่าแบบ
อืม
Not Shy อะไรอย่างเงี้ยเออ
เออแต่ฉันไปเห็นมาฉันไปดูแบบคลิปที่ชีแบบให้สัมภาษณ์กับลุงผักคือมีคนถามว่าชอบเพลงนี้ไหมทุกคนก็เงียบ
อ่าฮะ
แล้วก็ถาม
คือจะบอกว่า
แล้วก็ถามลุงผักว่าชอบชอบเพลงอะไรของ ITZY ลุงผัก spoil มาว่า
ปอย
ชอบเพลงคาแวกหน้ามากที่สุด
อ่าแปลว่า
แปลว่าสิ้นปีน่าจะได้เห็นกันและ
อืม
ลุงผักนั้นจะได้กลับมาแต่ง
รอลุ้นว่าจะ
จะเป็นยังไง
จะมาทรงไหน
เพราะเป็นเพลงที่ชอบที่สุดของลุงผักก็คือต้องคาดหวังแล้ว
เออ แปลว่ามันต้องดี
เออ
แต่ว่าเพลงนี้ดีไหมก็ดี
ก็ดีอยู่
แต่ก็ยังว่ามันเดินเป็นนิดนึงจริงๆอันนี้เราแอบคิดว่ามันเป็น
เออใช่
feel แบบ B-side เหมือนกันนะ
เออใช่มันมีความแบบ side track
อืมก็หวังว่าคนจะฟังเยอะๆนะพอเวลาทำเพลงดกหูมาเขาก็จะว่าอะไรไม่ฟังพอเพลงเบาๆก็บอกว่าเบาไป
เออจริง แต่ เบาไป งงวะ
ก็เธอไม่เคยพอใจ
<laughs> จริง
ในจุดนี้
คือต้องการไม่มีที่สิ้นสุด
งง
Infinity สำหรับกระเทย
ปวดหัวที่สุดในจุดนี้
<laughs> อ่ะ
จบไปแล้วนะจ๊ะ
อ่ะจบไปแล้วสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe กับเราด้วยนะจ๊ะ
สวัสดีคุณต้องขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะอันยอง